ในการเดินของเราเมื่อกี้เป็นผู้หญิงมั่นใจอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าเราพยายามที่จะตั้งใจโดยที่ไม่มี feeling อะไรกับตัวของตัวเองเลย การเดินจำไว้เลยนะว่าคอนเซปต์ผู้หญิงเราจะต้องมีสะโพกเสมอนะคะ ห้ามเดินทื่อๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เดินขาถ่าง แต่ถ้าสะโพกไม่มีมันก็เท่านั้น จริตมันอยู่ตรงนั้น และก็องศาหน้ามือจะต้องฟรีสไตล์ให้เป็น ถ้าครูต่อท่าเต้นให้ และตอนที่ตัวเองเต้นท่าของครูแล้วมองพื้นอย่างเดียวอะหรือนึกท่าแล้วมองเพดานอย่างเงี้ย ตาลอยอย่างเงี้ยค่ะ personality คุณเสียทันที เคลียร์ไหมคะ ใจเราอยู่กับเพลง เราจะใช้ร่างกายไปกับเพลง ถ้าใจไม่อยู่กับเพลง เต้นให้ตายยังไงก็ไม่ไปด้วยกัน เข้าใจไหมคะ แค่คุณย่ำเท้าไปอ่ะ มันคือความ soft ให้เท่ากับ beat เพลงนะคะ ถ้าคุณเพลงมันอุ้มแต่คุณ มันไม่ใช่อ่ะ มันคนละเรื่องมัน contrast กัน นี่คือสิ่งที่เราต้อง take กลับไปเวลาเต้น เวลาเต้นท่าที่ครูให้มันใช่กับเพลงแล้วมันใช่กับ beat นั้นไหม เคลียร์ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงเพลงได้คือสะโพก ถ้าเรารู้สึกอยากจะ move สะโพกมากขึ้นกับจังหวะไหนให้ทำนะคะ อย่าไปกดตัวเองไว้ โอเคไหมได้ยินอะไรอยากจะ move แบบไหนเพิ่มทำเลยนะคะ